ภาพนี้บอกอะไรเรา ความหมายต่างๆที่อยู่ในภาพ บ่งบอกอะไรมากมาย มีความหมายเป็นสัญลักษณ์ อยู่ที่ความรู้สึกของเราแต่ละคน ที่จะอ่านมัน และก็เข้าใจมัน คนเราก็เช่นกัน เห็นหน้ากันพูดคุยกัน ใช่ว่าจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ซ่อนอยู่ในความรู้สึก ภาพเหล่านี้ก็มีความหมายอยู่ในตัวของเขา อยู่ที่เราจะตีความ และจะอ่านมันออกมาได้ลึกซึ้งขนาดไหน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่มีสัญลักษณ์ของตัวเอง ศิลปะไม่เคยทำร้ายใคร ศิลปะทำให้คนอ่อนโยน มีสติมีสมาธิ ภาพเหล่านี้มีความหมาย มันซ่อนเอาไว้ อยู่ในความรู้สึกของผู้ที่จัดสรรมันลงไป พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ สู้ๆนะคะทุกท่าน ชีวิตคนเราในโลกใบนี้มันสับสน พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน ประโยคนี้คือความหวังของผู้คนทั่วไป ดิฉันเชื่อว่าผู้คนในโลกใบนี้ต่างก็แสวงหาความสุข ความพอใจ ความสำเร็จในสิ่งที่หวังให้ตัวเองและครอบครัว แต่จะสำเร็จสุขสมหวังหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยรายละเอียดต่างๆ ที่เล็งเห็น จับต้องได้ ไขว่คว้ามาได้ หรือปล่อยผ่านละเลย จนมองไม่เห็นค่าของสิ่งที่ตนปรารถนา มันอาจจะอยู่ตรงหน้านั้นก็ได้ แต่มองไม่เห็นมัน ความหมาย ความสุข ความพอใจ อาจไม่อยู่ในทุกที่ ถ้าเราหยุดมองมัน พินิจพิเคราะห์ถึงคุณค่าทุกสิ่งอย่างรอบตัวเรา ใครคือคนที่รักห่วงใยเรามากที่สุด เราควรใส่ใจรักห่วงใยตอบแทนไหม การให้คือความสุขชนิดหนึ่ง ใช่หรือไม่ ให้ความเข้าใจให้ความห่วงใย แม้แต่สัตว์เลี้ยงของเรา เราก็ยังสุขใจได้เมื่อเราโอบกอดเขา เมื่อเห็นเขาสุข มีความสุขและปลอดภัย ค่ะ ส่วนวัตถุสิ่งของทรัพย์สินเงินทองเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สะดวกสบายกินดีอยู่ดี ค่ะสร้างความสะดวกสบาย แต่ถ้าหากว่ามีวัตถุสิ่งของอำนวยความสะดวกมากมาย แต่ไร้ซึ่งความ เข้าใจไร้ซึ่งความ พอใจ หมายความว่าไม่มีความพอใจ ไม่มีความเข้าใจไม่มีความปรองดองสามัคคี ในสิ่งแวดล้อมนั้นๆที่เราอยู่ร่วมกัน หมายความว่า สภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรนั่นเอง เป็นมลพิษทางจิตใจ มีความไม่เข้าใจความไม่เห็นอกเห็นใจกัน ความเห็นแก่ตัวก็จะเกิดความวุ่นวายในจิตใจ กายก็จะจมดิ่งทรุดโทรมตามไปด้วยนะคะ วัตถุสิ่งมีค่าก็ไม่ได้ช่วยให้จิตใจสบาย เงินทองซื้อความสะดวกสบายได้ แต่ซื้อความสบายใจไม่ได้ทุกเรื่องจริงไหมคะ ก็ไม่ได้ช่วยให้มีความสุขที่แท้จริงนะคะถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีคนรอบกายไม่ดี ครอบครัวไม่ดีมีแต่ปัญหารุมเร้า ใฝ่แต่เรื่องที่ไม่ดีสร้างแต่ปัญหามาสุมในบ้าน มันก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ถึงแม้เราจะมีเงินทองมากมาย ก็ตามแต่นะคะดังนั้นสิ่งที่คนเราใฝ่ฝันคือความสุขสบายใจ ดังคำที่ว่า พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานมันจะดีกว่าหรือจะแย่กว่าก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดที่เรา อ่านมันออก ภาพต่างๆที่เกิดขึ้นตรงหน้าเราในแต่ละวัน อ่านให้ออกมองให้เข้าใจตีความหมายให้ทะลุ แล้วเราจะสามารถแก้ไขสถานการณ์นั้นๆได้ไปทีละเปราะทีละเปราะอย่างเรียบง่ายไปเรื่อยๆไม่สะดุดไม่หกล้มไม่ร่วงจม แต่ถ้าหากว่าปล่อยไว้นานๆบนความไม่เข้าใจ ไม่สนอกสนใจใดๆนะคะ ปล่อยไปเรื่อยๆแล้วแต่มันจะเป็นไป ปัญหาทั้งหลายเหล่านั้น ก็อาจจะตกผลึกเป็นสนิมเกลอะกรัง ยากแท้จะแก้ไขหรือขัดเกลา บ่อนทำลายความสุข คือคนใกล้ตัวที่สร้างปัญหาวุ่นวาย คนใกล้ตัวที่ไม่มีความเข้าใจไม่เห็นใจ นะคะไม่มีความเข้าอกเข้าใจไม่เห็นใจซึ่งกันและกัน ไม่มองถึงใจเขาใจเราอะไรอย่างนี้นะคะมีเรื่องแอบแฝงซ่อนเร้นไม่จริงใจ ไม่ซื่อสัตย์ โกหกมดเท็จอยู่ตลอดเวลาสร้างปัญหาให้คนอยู่ร่วมกันนั้นเกิดความ กังวลไม่วางใจไม่มั่นใจมันก็เกิดทุกข์ในใจและบั่นทอนได้จริงไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยตามองสมองคิดพินิจพิเคราะห์ จิตใจตั้งมั่นมีคุณธรรมไม่อคติมีความเข้าใจต่อสิ่งต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่ปัญหาทั้งหลายมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยสติสมาธิและปัญญาของเรานั่นเองและการปล่อยวางบ้าง ดึงให้พอดี ไม่หย่อนเกินไปไม่ตึงเกินไปแก้ไขสถานการณ์ให้ทันท่วงทีพรุ่งนี้ก็ต้องดีกว่าเมื่อวานอย่างแน่นอนนะคะ พี่กลิ่นเองข้าพเจ้าเองก็ผ่านจุดต่างๆมามากมายแล้ว แยกแยะคิดได้คิดออกวินิจวิเคราะห์ดีแล้วก็จึงได้นำประสบการณ์ต่างๆนานานั้นมาพูดในคลิปนะคะย้ำนะคะ อ่านให้ละเอียดอ่านให้ทะลุอ่านให้เข้าใจไม่ว่าจะอ่านอะไรก็แล้วแต่ อ่านภาพอยู่ตรงหน้าหรืออ่านสถานการณ์ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าและอ่าน การแสดงออกจิตใจของผู้คนที่อยู่ตรงหน้าเราก็เช่นกันนะคะเราต้องอ่านให้ออกนะคะอ่านให้ละเอียดอ่านให้ทะลุอ่านให้เข้าใจอย่าคิดเองเออเองอย่าสรุปเองมันจะเกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้นและจะนำพาให้เราเดินไปสู่หนทางที่ผิดพลาดได้ง่ายนะคะถ้าเราอ่านไม่ทะลุนะคะ ถ้าเราอ่านทะลุทุกสิ่งทุกอย่างได้เราก็จะตอบโจทย์ได้ชัดเจนและลึกซึ้งพอที่จะนำไปปฏิบัติไปสร้างความหวังของตัวเองให้สำเร็จผลได้ไม่ว่าจะเป็นความหวังที่อยู่ร่วมกันในบ้านในสังคมในกลุ่มเพื่อนฝูงที่ทำงานหรือที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราเข้าใจลึกซึ้งพอเราก็จะไม่มีการเข้าใจผิดกันและเราก็จะสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆร่วมกันสู่อนาคตที่ดีและทำให้เรามีความหวังที่ว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานอย่างแน่นอนนะคะ ค่ะภาพต่างๆที่เห็นย่อมมีสัญลักษณ์ในตัวของมันเองขึ้นอยู่กับว่าใครจะตีความหมายได้ละเอียดลึกซึ้งไปในแนวทางที่เป็นประโยชน์เป็นแนวคิดที่จะลงชีวิตหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับภูมิปัญญา อมิตรพุทธนะคะคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะขอทุกท่านมีสติปัญญาที่ดีนำพาชีวิตให้มีความสุขสันติสุขนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวันเถิดสาธุค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีมีสุขนะคะทุกท่าน